ที่หอเปรมดนตรีมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาได้จัดงาน TSU Open House 2025 เพื่อเปิดบ้านต้อนรับนักเรียนครูและผู้สนใจกว่า 7,000 คน ซึ่งงานปีนี้ได้จัดในธีม TSU Town ชาชาชาเพื่อค้นหาจังหวะชีวิต TSU ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักสดใสและอบอวลไปด้วยพลังความฝันของเยาวชนจากทั่วประเทศ เพื่อสะท้อนภาพการเรียนรู้ในรั้วมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นมากกว่าการศึกษาเชิงวิชาการ เป็นพื้นที่แห่งการค้นพบตัวตน การพัฒนาทักษะชีวิต และการเติบโตของเยาวชน อย่างมีจังหวะและความหมาย โดยในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงศ์จิตติรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณได้กล่าวให้การต้อนรับและเปิดเวทีให้ทุกคนได้ก้าวเข้าสู่เมืองแห่งการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยทักษิณภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการเปิดประตูสู่โลกอุดมศึกษา นิทรรศการแนะแนวการศึกษาทั้ง 15 คณะ มหาวิทยาลัยทักษิณมีการนำเสนอข้อมูลหลักสูตรต่างๆ ทั้งมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ รวมถึงหลักสูตรวิชาชีพ หลักสูตรพรีเมียม หลักสูตร 2 ภาษา หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตร 2 ปริญญา ที่ตอบโจทย์โลกการทำงานในอนาคตด้วยทักษะและหลากมิติ ในการจัดงาน TSU Open House 2025 เป็นการเปิดพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสทางการศึกษาเกี่ยวกับหลักสูตร และระบบการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยทักษิณพร้อมเปิดเวทีให้เยาวชนได้ค้นหาความสนใจและความถนัดของตนเองและยังเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา ให้เยาวชนในภาคใต้และในภูมิภาคต่างๆ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ครบถ้วนเท่าเทียมเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการวางแผนอนาคตของตนเอง
มีคนหนึ่ง
คนนี้